โอเค สวัสดีครับ เรากลับมาอยู่กับเกม Yulgang เหมือนเดิมกับช่อง Diary Boy นะ วันนี้เราผมจะมาพาทำเกี่ยวกับปลดล็อก skill ตัวราชามารนรกนะครับ แล้วมันสามารถแลกของได้ประเภทนี้เนาะ ก็คือมีแลก skill นะครับ หินตีบวก อันนี้หินอุกกาบาต อันนี้สำโคตรสำคัญเลยนะครับ แล้วก็อันไหนอีกอะ จริงๆ ถ้าเริ่มเล่นใหม่ได้ทำได้เร็วเนี่ย ก็จะได้หินตีบวกไป แล้วก็เอาไว้อัพได้เยอะนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ดีนะ บวกเอาอะไรเรียกว่า <tsk> อาวุธเทพ โอ้โห พูดติดๆขัดๆหมดเลย โอเค ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องมารับเคส ไอ้รับ quest ทุกวันนะ รับ quest ไอ้พวกเนี้ย ไอ้ตัวเนี้ยทุกวันนะครับ ภารกิจรับไป จนกว่าจะเป็นคำว่านับถือนะ สาวสามารถดูได้ยังไง กดมาที่ตัวละคร ชื่อเสียง ตอนนี้เราอยู่ที่ผีอีกาแดงนะครับ ตอนนี้นับเรานับถือแล้ว เราก็ทำ quest ทุกวันนะครับ เราก็ทำ quest ไป มันแค่วันละสอง quest เอง ทำไปเรื่อยๆครับ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว แค่แบบเดินมากดคลิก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 ก็จบแล้ว พอเราทำ เดี๋ยวผมจะทำ quest ให้จบนะครับ ว่าเราจะได้อะไรบ้าง ตีธรรมดาก็พอแล้ว ตีธรรมดาก็พอแล้ว โอเค เมื่อเราทำ quest เสร็จแล้ว เราเป็นนับถือเนาะ เรากดที่แผนที่นะครับ กดมาที่ทวีปเยวหลัว นี่มันจะให้ skill พวกนี้มานะครับ แล้วเราก็กดไปตรงนี้ ไอ้จุดแดงๆเนี่ยคือจุดวิญญาณนะครับ ถ้าเรากดครบวิญญาณครบสิบห้าดวงเนี่ย เราก็จะได้ของไว้แลกนะ เรากดได้เลย นี่แล้วก็ตีไป มันจะเป็นตัวละครไอ้พวกเนี้ย หยิวหลิงเนี่ย เนี่ย แล้วกดหลอมใช่ไหม แล้วกดแลก เอาแลกเศษแลกได้เนี่ย แล้วก็แลก แล้วเราค่อย แล้วพอแลกเสร็จแล้วก็จะได้พวกเนี้ยมาหลอมอย่างเงี้ย มันก็มีให้หลาย หลายตัวให้เราแลกเนาะ ตีไปเรื่อยๆอ่ะ แล้วค่อยแลก เดี๋ยวผมพาทำวันนี้ ผมว่าหลายๆคนก็อาจยังไม่รู้นะ ผมก็เพิ่งจะมารู้เหมือนกันนะ เพิ่งจะมารู้ เพิ่งจะได้ทำอ่ะ เนี่ยได้แก้ววิญญาณมาแล้ว เดี๋ยวเราดูว่าอีกแปดครั้งเนี่ยผมจะได้ครบสิบห้าหรือเปล่า ถ้าครบสิบห้าผมก็แลกเอาวิญญาณไปแลกของได้นะครับ อ๋อ นี่มันเก็บซะเรียบเลย นี่เราไปจุดที่ต้องไปจุดแดงๆนะ อ้าว อีห่ามันตีไปแล้ว เราข้ามทวีปเลย ต้องตีกลางวันหน่อย พอดึกๆคนมันมันลงเยอะไง มันจะแย่งวิญญาณกัน พอมาตรงนี้ใช่ไหมครับ เรากดตัวปุ่มส้มๆตรงนี้นะครับ แล้วมันจะเรียกวิญญาณออกมาให้เราตี แล้วได้วิญญาณตีแล้ว กับปะ กับปะ มันแปลถูกหรือเปล่า ว้าติดขี้เด้งไปเลยจ้า ฮะ โอ้ ถ้าอย่างเงี้ยไม่ได้ ถ้าอย่างเงี้ยไม่ได้วิญญาณ อันนี้เฟล อันนี้เฟล มันสุ่มนะ เนี่ยได้ อย่างเงี้ยได้แน่นอน ได้เศษวิญญาณแน่นอนอย่างเงี้ย ต้องทำทุกวันนะ บางวันผมก็ไม่ค่อยได้ทำนะ เราชอบลืมไปไง เล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย มันแลกของได้เยอะเหมือนกันนะ ติดขี้ไปเลยสิ สองหมื่น แจมยังไงก็ไม่ได้นะ เพราะเราเป็นคนเรียกวิญญาณ ไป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  โอ้ พอดึกๆแล้วคนมันเยอะนะ จุดแดงๆก็จะไม่มีให้เก็บเอาดิ ประเด็นนะ อ่า อันนี้ยังไม่มีใครเก็บ ย่า โอ้ โคตรเฟลเลยงู หอยหลอด ไปไป โอ้ อันนี้น่าจะได้วิญญาณนะ จริงด้วยปีศาจและครูน ขาดอีกสองอ่ะ เฮ้ย ถ้าได้ตัวนี้ก็จะขาดอีกแค่หนึ่ง ถ้าได้วิญญาณหนึ่งก็จะได้ไปแลกได้ ไปไป โอ้โห ใครแม่งตีสะเกี้ยงเลย มันจะมีเวลาบอกนะว่ามันยังไม่เกิดอ่ะ เนี่ย มันจะบอกว่าเหลืออีก ยี่สิบสอง วินาทีมันจะ refresh เราก็รอตรงนี้เลยแล้วกัน อีก สิบห้า วิมันถึงจะ refresh นะ รอไปเลย เพราะอะไรเราตี มันได้ตีได้แค่วันละสิบครั้งเองนะ อีกสามวิ หนึ่ง สอง สามมาแล้ว โอ้อย่างนี้ได้ ผีโคมไฟอย่างนี้ได้ ได้เลยอย่างเงี้ย ไฟ น้ำ อ๋อ มันให้กดตามไอ้นี่เว้ย มันจะมีขึ้นช่องกลมๆใช่ไหม แล้วกด เราอย่าไปเปิดบอทให้เรากดเอง พอเรากดถูกจังหวะมันก็ตายเลยไง เพิ่งจะรู้เนี่ย อ่ะเดี๋ยวลองดูนะ โอ้ เสร็จวิญญาณครบสิบห้าครั้งแล้ว ไม่ได้แล้ว นี่ ปัจจุบันหลอมเหลืออีกหนึ่งครั้ง กดวิญญาณไม่ได้แล้วอ่ะ เออได้แล้วนี่ไง เนี่ยกดแล้วก็กดไฟ อ่าไม่ใช่ กดใบไม้ ใบไม้ ไฟ น้ำ ใบไม้ เนี่ยมันก็ตายเลยเห็นไหม ว้า ไงล่ะ ไงล่ะ เป็นแล้วไงล่ะ อ่ะจำนวนหมดแล้ว มันกดได้แค่วันละสิบครั้งนะครับ โอเค เราออกก่อน กดตามที่เขาบอกนะครับ แล้วไปที่ราชานรก ไป เสร็จแล้วเราก็มาที่ตัวนี้ แล้วก็มาแลกของรางวัลเห็นปะ มันก็จะมีของให้เราแลกรางวัล เราก็แลกไปเลยดีครับผม ผมจะแลกอยู่แค่สองอันแล้วกัน ก็คืออันนี้กับอันนี้ แลกอยู่สองอันนะครับ มันเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่เราให้แลกเนาะ เอาไว้แลกของรางวัลนะครับ แล้วก็โอเทพ เอ้ย ผมอัพผิด อาวุธเทพอันเนี้ยผมได้ครบสามสิบแล้วอะแต่ว่ายังจุติไม่ได้นะครับ จุติไม่ได้เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันต้องอัพถึงขั้นสิบก่อนนะ แล้วก็มันก็จะบวกโจมตีทั้งสอง โอ้โห โจมตีเยอะนะ โอเค ก็คลิปนี้จะจบแต่เพียงสั้นๆแล้วกันครับ สวัสดีครับ